สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี อยู่ที่อยู่ทางบ้านนะ อยู่กับผมช่องนัยโพธินะ บรรยากาศดีทุกท่าน ลมโชยมาเบาๆนะ ไม่หนาวแล้ว อากาศแบบดีมากนะครับ เข้าสู่หน้าร้อน แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนอบอ้าว มันยังมีแบบลมคล้ายๆเหมือนลมจะฝนจะตกนะมันเป็นลมเย็นๆเหมือนฝนจะตกนะ มันก็เลยอากาศดีก็เลยยังไม่เข้านอน ตอนนี้ปากเริ่มเป็นแผลทุกท่าน เนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ นอนดึกทุกวันก็เลยปาก ปากก็เลยเป็นแผลร้อนในนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องได้ไปซื้อยานะครับทุกท่าน เอาไว้กินเป็นซื้อยาทาป้ายปากเนาะนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันนะทุกท่านนะครับ สำหรับบ้านยายศรีนะ บ้านยายศรีเนี่ย ผม ผมมาทำบ้านหลังนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็ ผมก็คิดอยู่นะทุกท่าน ผมคิดอยู่ว่ามาทำบ้านให้ถูกไหม มาทำบ้านให้ถูกหลังไหม มันจะดีไหม บ้านหลังนี้เขาดีหรือไม่ดี เราทำถูกหรือเปล่าว่า ยังคิดอยู่นะ กลัวจะโดนต้มจังเลย คิดอยู่นะครับ จนถึงวันนี้นะท่าน ผมก็กล้าพูดคำนี้นะท่าน วันนี้ผมกล้าฟันธงเลย บ้านยายศรีเนี่ยนะ กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอเอาหัวเป็นประกัน แล้วก็ฟันธงนะ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ลังเลอยู่นะว่าบ้านหลังนี้เหมาะสมที่จะได้บ้านฟรีไหม คือไหม แต่วันนี้ผมฟันธงนะทุกท่าน ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี บ้านหลังนี้เหมาะสมที่จะได้รับบ้านฟรีและน่าสงสารเด็กๆนะครับ ฟังตุ๊กแกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า โอ้ มีเก้าเว้ย งวดหน้านี่ ต่อนะท่าน ซึ่งบ้านของยายศรีนี้ ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตามานะครับ ท่านจะได้บุญสุดๆ เพราะว่ามันคือความหวัง มันคือความหวังและก็คือแสงสว่างนะท่าน มันคือความหวังคือแสงสว่างของเด็กๆนะ ที่จะได้อยู่ที่ที่ปลอดภัยและก็ดีนะ ไร้กังวลนะท่านนะครับ เด็กทั้งสามคนนะ เป็นเด็กที่มีปมทั้งหมดนะ อันนี้ผมพูดแค่นี้นะท่าน ไม่ต้องไปลงรายละเอียดเยอะนะ เด็กทั้งสามคนเป็นเด็กที่มีปมในใจทั้งหมดนะ ซึ่งผมได้ฟังเรื่องราวแล้วผมก็เลยสงสาร โคตรสงสารเลยนะ ไม่ใช่ฟังเรื่องราวนะท่าน ผมได้เห็นกับตานะครับ ผมได้เห็นกับตาวันนี้ผมก็เลยยิ่งสงสารนะ ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่ไอ้ส้มทำไมมันไม่ค่อยพูด น้องส้มนะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจาเป็นทรงเงียบๆนะ ซิลก็เหมือนกันนะ น้องซิลก็ไม่ค่อยพูด เป็น เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่แบบนิ่งๆ ไม่พูดไม่จานะครับ ไม่ ไม่มีเพื่อนไม่เหลวไหลนะครับ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่น้องป๊อปเนี่ยจะไม่เหมือน น้องป๊อปเนี่ยจะเป็นคนที่กล้าพูดนะ จะเป็นคนที่กล้าพูดนะ ประมาณนั้น ส่วนคนที่แบบคล้ายๆกันก็จะเป็นซิล น้องซิลแล้วก็น้องส้มเนี่ยจะมี มีลักษณะนิสัยเหมือนกัน ซึ่งตอนแรกผมก็แปลกใจเด็กสองคนนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ทำไมมันเงียบผิดปกติ มัน มัน มันผิดวัยของเด็กกันนะ วัยเด็กรุ่นนี้อะ สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ย มันต้องร่าเริง มันต้องร่าเริงแจ่มใสนะท่าน เออ ตอนแรกผมน้องส้มเขาน่าจะเป็นสไตล์แบบนี้ พอได้ฟังได้เห็นกับตาวันนี้ก็เลย ก็เลยรู้ว่า อ๋อ เด็กๆเหล่านี้เขามีปมกันทุกคนเลย แม้กระทั่งเมาส์ น้องเมาส์ก็มีปมอีก ผมก็เลย โอ้ย ถูกแล้วล่ะ ที่เราไป ไปทำบ้านให้เขา นะ ทุกท่านถูกแล้วที่เราไปทำบ้านให้เขา นะครับ เด็กๆจะได้ไม่ต้องหวาดผวาอีกต่อไป จะได้ล็อกประตูล็อกห้องได้นะครับ ผม ผมฟังเรื่องราวแล้วผมก็ เออ เราคิดถูกแล้วนี่ว่า ผมก็กลัวจะคิดผิดเหมือน อ่า ไอ้นี่เนาะ กลัวมันจะคิดผิดเหมือน เหมือนใจเราคิดอะนะ ก็เลยเจอเหตุการณ์วันนี้ก็เลย โอ้ เข้าใจแล้ว ต่อไปทำบ้านเสร็จก็หวังว่านะ ทำบ้านเสร็จ ทุกอย่างเสร็จ พร้อมอยู่ อยากให้เด็กๆทุกคน นะและรวมทั้งน้องซิลด้วย อยากให้ครอบครัวนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยบ้านหลังนี้ นะครับ ยายก็สงสาร ผมก็สงสารยาย ยายศรีนะ โอ้ ชีวิต มีแบบ แค่ผมไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่กี่ไม่ถึงเดือน ผมยังรู้สึก วุ่นวายยุ่งเหยิงกับชีวิตของเขาเนี่ยรู้สึกมันวุ่นวายมาก มันวุ่นวายมัน เครียดมันเศร้า มันไม่มีทางออกมันไม่อยากอยู่ ถ้าถ้าผมเป็นคนในครอบครัวเขานะ ไม่อยากอยู่นะท่าน แล้วรู้สึกมัน หม่นหมองไปหมดมันไม่รู้จะไปทางไหน โชคดีที่เรามา เข้ามาทำบ้านให้ นะครับจังหวะนี้พอดีนะทุกท่าน ครอบครัวนี้ก็เลยดูเหมือนมีแสงสว่างขึ้นมานะครับตรงปลายอุโมงค์นะ ลิบดีลิบดีแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีแสงสว่างเลย นะ เพราะฉะนั้นหวังว่าทำบ้านเสร็จ ทุกคนจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีและ สดใสและอยู่อย่างมีความสุข และหวังว่าแม่ของเด็กๆจะ หายจากอาการป่วย ขอให้ เขาหาทางรักษาได้เด็กๆจะได้ กลับมามีความสุขกลับมามีรอยยิ้มอีกอีกครั้งหนึ่ง ทุกทีที่เราเห็นน้องส้ม น้องป๊อปยายสี ยิ้ม เราก็คิดว่าเขายิ้มแบบมีความสุข พอเรามารู้เรามาเห็นกับตาเราเราก็เลย โอ้ที่เขายิ้มเนี่ยเขายิ้มเพื่อ กลบเกลื่อนเรื่องราวในชีวิตของเขาที่มันโคตรแย่ ถ้าเป็นผมผมคงยิ้มไม่ออกนะทุกท่าน ผมคงยิ้มไม่ออก วันนี้ผมก็เลยโอ้ย เราเราเรามาทำให้บ้านหลังนี้นะถูกต้องแล้ว ถูกหลังแล้วไม่ผิด นะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะ สงสารทุกคนเลย นะทุกท่าน สงสารทุกคน นะที่ ต้องมาเจอเรื่องราว แบบนี้นะ เออ เอาเราก็คงจะช่วยได้แค่ทำบ้าน มีที่อยู่ให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งปลอดภัย นะเพราะว่าบ้านหลังที่เขากำลัง ที่เขาอาศัยอยู่นะก็ไม่ใช่บ้านเขานะท่านเขาก็เจ้าของเขาเขาก็กำลังก่อสร้างอยู่ เนาะ เจ้าของเขาก็กำลัง ก่อสร้างเขาก็คงจะมาอยู่บ้านของเขา เป็นย่านบ้านญาติพี่น้องเขานั่นแหละนะทุกท่าน เออไม่ใช่บ้านของเด็กๆนะ เออ อ่ะก็อย่างที่เขาบอกกันแหละทุกท่าน บ้านนะมันไม่ได้ทำกันง่ายๆ ทำงานอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกนะ ยกตัวอย่างเลยกันพ่อค้าไอติมที่แกพูดนะ แกเก็บเงินสร้างบ้านมา แปดปี ยังไม่มีประตูยังไม่มีหน้าต่าง พ่อค้าไอติมนะได้แค่ก่ออิฐบล็อกยังไม่ได้ฉาบ ประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีได้แค่ก่ออิฐบล็อก หาเงินได้แต่ละวันก็พอแค่ ให้ลูกไปโรงเรียน ให้ลูกให้ลูกเนี่ย ซื้อขนมนมเนย กินไปวันๆไม่พอที่จะเก็บมาสร้างบ้าน นะ ก็คิดว่าจะไม่ได้สร้างต่อพ่อค้าไอติมพูดนะ ก็คิดว่าคงจะ จบคงจะ ตลอดชีวิตก็คงจะไม่มีประตูหน้าต่าง เพราะมันยากกว่าจะเก็บเงินซื้อได้ วันนี้ ขายของได้กำไรห้าร้อยลูกเอาไปแล้ว ลูกสามสี่คนส่ง ให้ลูกเรียนมีแต่ลูกกำลังวัยกินกำลังนอนหมดไม่เหลือ ประมาณนี้ เพราะนั้นมันก็เลยยากที่จะสร้างบ้านได้ แกเห็นว่าเรามาสร้างบ้านให้คนยากจนแบบนี้แกชื่นชมและแกก็ สังเกตดูว่าพ่อค้าไอติมเนี่ยแกชื่นชมชื่นชอบ แกจะตามเราไปทุกที่ และแกก็อยากให้ผมเนี่ยไปสร้าง บ้านให้คนยากจนในหมู่บ้านของแกบ้างสักหนึ่งหลังก็ยังดี แกแกพูดแบบนี้แกแกยังมีความหวังอยู่แกก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ อ่าเป็นคนประชาสัมพันธ์เป็นคนดึง จิตอาสาไปช่วยในหมู่บ้านตัวเองแกก็อยาก แกก็อยากมีส่วนร่วมตรงนี้ สักวันผมจะไป ทำบ้านพ่อค้าไอติมเอ้ยไม่ใช่ไปทำแถวหมู่บ้านของพ่อค้าไอติม นะครับไม่นานนะ ไม่นานนะครับตามคิว ไปแน่นะท่านมีหลังที่อยู่ในใจอยู่แล้ว ครับทุกหลังที่ไปดูไม่มากก็น้อยช่วยกันไป นะครับ อาจจะไม่ได้ทำทุกหลังเสมอไปแต่ก็ช่วย ไม่มากก็น้อยนะครับ เออเอาเพราะฉะนั้น ผมก็จะไม่ถอย ผมก็จะสู้ต่อไปเพื่อคนที่เขายังรออยู่อีกเยอะนะครับ ก็กราบขอบคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนนะครับ ตลอดเรื่อยมานะ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็ยังสนับสนุนกันอยู่ กราบขอบคุณเฮียปิง กราบขอบคุณทุกท่าน เอ่ยนามก็ดี ไม่เอ่ยนามก็ดี ขอบพระคุณอย่างสูงนะ ครอบครัวนี้สมควรที่ได้รับบ้านฟรีอย่างสูงเลยนะทุกท่าน อย่างด่วนเลยนะ ก็ขอบคุณครับผม เข้านอนพี่น้องเอ้ย